สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วพาหลานมาหาซื้อนะคะ เพราะความอดรนทนไม่ไหวของดิฉันเองนะคะ ก็ต้องพากันหิ้วกระเตงกระเตงนะ มาที่ตัวเมืองมุกดาหารนะ <laughs> ในสภาพแบบบรรยากาศเย็นๆนะคะ โอ้โห ก็พาหลานไป เลาะที่ตลาดราตรีนะคะ เพราะว่าเป็นใจกลางเมืองมุกดาหาร เราคิดว่ามันต้องมีแหละนะคะ ก็มองซ้ายมองขวาแลซ้ายแลขวา อ้าวกองนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> กองนั้นก็ไม่มี โอ้ย ฉันเป็นคนเมืองมุกจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นคนเมืองมุกจริงๆเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าเป็นคนแบบว่าที่ทำงาน <laughs> บ้านที่ทำงานบ้าน ก็ตั้งแต่มีโควิดนะคะ ดิฉันไม่เคยแบบไปไหนเลย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น <laughs> ด้วยซ้ำ ไม่สนใจอะไรด้วยซ้ำนะคะ ไม่สนใจนะคะ จนเกิดดราม่าวันนี้แหละ น้องสกอร์สุดที่รักนะคะ นี่นางก็เดินนำดุมดุมดุม นี่น้องเศร้าเศร้าส้อยมากเลยนะคะ แล้วตอนที่ปลุกออกมาจากที่นอนน่ะ ปลุกออกมาจากที่นอน คือตัวนี่แบบซีดเลย ซีดแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบเป็นเด็กไร้จิตวิญญาณไปแล้วอะนะคะ <laughs> สภาพตอนนั้น ยิ่งทำให้คุณป้านี่นะคะ ต้องแบบว่า ต้องพี่รีบมาเลย ต้องรีบนะคะ ต้องรีบมาเลย รีบมาหาให้ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ไม่รู้จะสงสารหลานหรือว่าสงสารตัวเองดีนะ ตอนแรกก็กะให้หลานแบบว่าได้เรียนรู้วิธีการ แบบหาเงิน <laughs> กะว่าจะไม่ช่วยนะคะ แต่ก็ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ต้องช่วย นะ นี่ก็กำลังเดินเดินอยู่นะคะ ก็ ไม่มีนะคะ สองข้างทางก็คือไม่มีอะ มีแต่ร้าน อย่างที่เห็นนะคะ จน หลานแบบ ชวนกลับ <laughs> ชวนกลับแล้วก็มาตั้งหลักกันใหม่นะคะ ว่าเราจะไปจุดไหนก่อนดีนะคะ นี่ก็มาเจอร้านรองเท้าอีกแล้ว <laughs> นางก็ไปเลาะเลาะดู ป้าป้าป้า มันไม่ใช่ มันไม่มีนะป้า มันไม่มี ป้า มันไม่มี ป้าก็พยายามส่องดู ไม่มีวะ ไม่มีก็กลับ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  เป็นเป็ดกันเลยทีเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ย ค่ำก็ค่ำ <laughs> มืดก็มืดละ อ่ะ ไป ไหนๆก็เป็นภารกิจแล้วนี่ เป็นภารกิจสำคัญของวันนี้เนี่ยก็ไป สองป้าหลานนะ เอา เดินตามคุณพี่นี่เราไป นานๆทีจะได้มาเลาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมคะ ในเมืองเขาก็จัดงานนะคะเนี่ย จัดงานเทศกาล ตรุษจีน เขาทำสวยๆนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายภาพมาให้ดู เมื่อเช้าไปทานข้าวก็ตกใจอยู่นะคะ เพราะว่าเลยสถานที่ทำ เลยที่ทำงานไปหน่อยหนึ่ง โอ้ย พูดซะเพราะเลยนะคะ สถานที่ <laughs> เลยที่ทำงานไปประมาณ 500 เมตรอะ เขาจะจัดแบบโคมไฟสวยเชียวนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าดราม่าไปหน่อย ไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายรูปนะคะ <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจจะถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นแวบๆน่ะ เป็นศาลหลักเมืองนะคะ เป็นศาล เขาเรียกศาลหลักเมืองไหมเนี่ย อยู่ที่ เนี่ย ที่ว่า เขาเรียกอะไร ศาลากลางมุกดาหารนะคะ เนี่ยเขาจะจัดแบบ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วข้างในนู่นแถวริมโขงเขาก็จะจัดนะคะ ปรากฏ อ่ะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ รองเท้าก็เลย เดิน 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 เดินไปอีกนะคะ เดินไปอีก หลานบอกว่า ตรงนู้นนะป้า แถวแถวที่ทำงานป้านะ มันจะมีซอยอยู่ซอยหนึ่งน่าจะใช่ ก็เลย อ่ะ ไปไป ถ้างั้นเดี๋ยวตัดสินใจพาหลานไปนะคะ ก็ ไปเจอ นี่ ไปเจอร้านนี้ก็เดินเข้าไปเลยกับหลานนะคะ เดินเข้าไปปุ๊บ โอ้โห ใช่จริงๆด้วยหลานบอกว่าใช่ป้าใช่ อ่ะ อ้าว พนักงานงง <laughs> อะไรวะ มาถึงปุ๊บ โอ้โห ยังกะรู้นะคะ ยังกะรู้มุมไปปุ๊บชี้ปั๊บเลยเนี่ยค่ะ ชี้ปั๊บเลยนะ เจ้าของร้านก็มาถามว่าไซส์ไหน ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ น้องก็ลองไซส์ใหญ่ไป น้องลองไซส์ใหญ่ไป เจ้าของร้านแซวว่า อ๋อ เผื่อโตเหรอคะ เผื่อโตเหรอ อันนี้เดี๋ยวจะเห็นมือป้านะคะ มือป้าหยิบมาคือมาดูราคานะคะ ปรากฏ 1,090 บาทนะคะ ถ้าดิฉันจะให้เจ้าของร้านลดให้ อีก เท่าไหร่นะ อีก 200 คูปอง 300 ได้ไหม เหมือนที่หลานแบบ ส่งข้อความมาก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> แทนที่ดิฉันจะได้จ่ายแค่ 500 กว่าบาทนะ ปรากฏว่าดิฉันจ่ายเต็ม 1,090 บาทนะคะวันนี้ เอ้า ไม่ใช่สิ ดิฉันไม่ได้จ่าย ตั้งร้าน ลืมตัว เพราะว่า กะว่าจะให้เขาคืนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะให้เขา จ่ายตังเองนะคะ ตังของเขาที่เขาเก็บสะสมมาแหละ ให้เขาจ่ายเอง อันนี้กำลังเลือกนะคะ เอาสีไหนดีนะ ตอนแรกน้องบอกว่าน้องไม่อยากจะใช้ตังค์ของตัวเองที่มี ควัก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 หาตังค์มาละ <laughs> หาตังค์ ตังค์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  ตอนแรกก็แบบ ไม่อยากจะใช้นะคะ แต่ก็นะ นี่ควักมาแล้วปึงหนึ่ง ดิฉันก็มานับให้ นับ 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 แล้วก็ให้เขาไป1,100แล้วให้เขาไปนับซ้ำนะ มีความชำนาญนะ มีความชำนาญ เอานับ นับ แบงค์20แบงค์100ก็รอจ่ายตังค์ รอสินค้านะคะ นะดูรองอีแตะ รองเท้าแตะเพื่อน <laughs> คู่ละ40บาทนะ แอบถามราคา อันนี้รองเท้าแตะราคาเท่าไหร่คะ 40บาทว่างั้น ตอนแรกแซวบอกว่าคู่ละ100หรออะไรเงี้ย มันบอกเปล่า 40บาทป้า <laughs> อ่าฮะ มาแล้ว คุณตาใจดี แอบคุ้นๆคุณตาอยู่นะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ เอ้า คนมุกดาหารเนาะ หลังจากนั้น นี่มานะคะ โอ้โห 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 คนใหญ่เลย คนใหญ่เลย อือฮึ อือฮึ เอาละสิ เอาละสิ <laughs> แวบแวบไหมคะ แวบแวบไหมคะ ป้ายก็ยังไม่แกะนะคะ อันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวยอมใจ <laughs> หลังจากเสร็จภารกิจฟิชโชนะคะ ได้สีแดงสมใจซะด้วย 1,090 บาท หลานบอกว่าคุณตาลดให้ด้วย 100 ลดให้ 90 บาทนะคะ ก็คือ ตาหยิบตังค์ไป 1,000 ก็จบกันไปนะคะสำหรับคลิปดราม่าของหลานสาวดิฉันเองนะคะ ตอนนี้น้องก็ มียอดผู้ติดตามนะคะ มียอดผู้ติดตาม 17,300 คนนะคะ โอ้ยสงสาร สงสารจังเลย กว่าจะได้ยอดนี้มานะคะ แล้วก็ยอดนั้นก็วิวก็อยู่ที่3,300,000นะคะ แล้วน้องก็ปิดคลิปแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ปิดคอมเมนต์ <laughs> ปิดคอมเมนต์ พูดผิด พูดผิด <laughs> จบแล้วนะคะ สำหรับคลิปหลานสาวดิฉันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ฝันดีนะคะ อุ๊ยลืมค่ะ ลืมสรุปคลิปว่าสรุปแล้วคนที่เป็นสปอนเซอร์ตัวจริงก็เป็นดิฉันเองนะ <laughs> วันจันทร์นี้ก็จะได้เบี้ยปันผลแล้วคงจะเอาตัวนั้นละค่ะมาคืนเขานะคะ มาให้หลานนะคะ เอาไปจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย